น้องเจ็บพี่ก็พาไปหาหมอ ไปอุ้มอ๋อครับ ครับ เอาละครับเคมีไทยโปรดักต์นะครับถ้าโดนเข้าเป้านี่ยอดขายเป็นพันล้านหมื่นล้านปีนี้รวยถ้าไม่โดนก็รวยเหมือนกัน มาเตรียมตัวเตรียมตัว1 2 3แต่มันโดนอยู่แล้ว เคมีไทยโปรดักต์ปรบมือ ดีลเลอร์สู้สู้ ดีลเลอร์ของเราไม่ธรรมดานะเนี่ย อ้าวดีลเลอร์ท่านต่อไปเรียนเชิญครับแหม่ซอครับนี่แหละครับมาดีลเลอร์ท่านนี้เลยครับตั้งเป้าปีนี้ยอดขายเป็นหมื่นล้านนะครับเจริญดีฮาร์ดแวร์ปาเขานี่เลยครับเอาละส่งอาวุธนะครับเจริญดีฮาร์ดแวร์ครับ ไม่ต้องสงสารครับไม่ต้องสงสารต้องเอาให้ร่วงครับเขาดีใจนี่สงสารน้องเฉียดไปแล้วโดนหน่อยนึงสงสารน้องเขา เจริญดีฮาร์ดแวร์ปรบมือ สุดยอดนะฮะเจริญดีฮาร์ดแวร์ปีนี้นะครับยอดขายเป็นหมื่นล้านนะฮะรวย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 